สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่หน้าบ้านค่ะวันนี้นะคะจะมาปลูกกุหลาบสีแดงสักหน่อยนะคะรับวาเลนไทน์ค่ะนี่ค่ะเป็นกุหลาบพุ่มเตี้ยนะคะเดี๋ยวเรามีเจ็ดต้นนะคะจะปลูกรวมกันเป็นกลุ่มเลยนะคะจะได้ฟูๆนิดนึงนะคะเรายังไม่เคยปลูกนะคะพันธุ์แบบนี้นะคะพันธุ์พุ่มเตี้ยนะคะก็เดี๋ยวจะลองดูค่ะรับวาเลนไทน์พอดีเลยนะคะดอกเขาก็จะเล็กๆแบบนี้นะคะคล้ายกุหลาบหนูเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่อะกลีบมันจะแบบว่าเป็นกลีบเดี่ยวนะคะตัวนี้เราได้มาจากเอกาฟาร์มนะคะตอนที่ไปงาน Fun Garden สองพันยี่สิบสี่นะคะได้มาเจ็ดต้นค่ะเดี๋ยวเอามาลองปลูกกันค่ะแล้วก็จะมีไม้พุ่มนะคะที่ซื้อมาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะนี่ค่ะวางตำแหน่งแบบรอบสวนด้านหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวไปปลูกด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะสวนหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวก่อนปลูกนะคะหาโซนที่จะปลูกกุหลาบนิดนึงกุหลาบนะคะปกติเขาจะอยากได้แดดประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะก็อย่างตรงนี้เนี่ยเราจะมีต้นโรบนะคะสองต้นฝั่งนู้นเนี่ยคือได้แดดเต็มๆเลยนะคะก็ตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วนะคะแดดยังไม่มาฝั่งนี้เลยค่ะเพราะว่าจะมีต้นแคนาอยู่ค่ะนี่ มีต้นแคนาต้นใหญ่บังแดดไว้อยู่นะคะก็คงจะเลือกปลูกฝั่งโน้นค่ะนี่เราดูละตรงนี้ได้แดดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเพราะกุหลาบมันก็ต้นเล็กด้วยนะคะบางทีมันไม่สวยก็เดี๋ยวเอาแอบแอบไว้รอบๆตรงด้านหน้าตรงนี้ละกันเพราะว่าตรงนี้ก็ยังโล่งอยู่นะคะปลูกอะไรบางทีมันก็ตายเราก็ต้องหาอย่างอื่นมาลงนะคะเราก็แบบว่าเออลองไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นี่ค่ะจะมีต้นอ่าที่เป็นไม้พุ่มที่บอกนะคะวางไว้เรียบร้อยละ นี่ค่ะตรงโน้นก็มีงั้นเดี๋ยวไปปลูกกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพาเดินดูอีกรอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานเช้านี้นะคะ สวนหน้าบ้านนะคะ ปลูกกุหลาบแล้วก็ไม้พุ่มนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูนิดนึงค่ะ ตอนนี้แดดยังไม่มาเลยนะคะ มุมนี้ดีนะคะ ที่ปลูกกุหลาบฝั่งโน้นนะคะ เขาจะได้โตนิดนึงนะคะ ก็ดินตรงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นดินถมที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราก็ใช้เวลาปรับปรุงดินนานเหมือนกัน เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ประมาณสี่ปีแล้วนะคะ ก็หลายที่นะคะ ดินก็ยังแฉะนะคะ แบบน้ำยังไม่ค่อยระบายก็มีนะคะขุดไปขุดมาเจอหินก็เยอะค่ะ แต่ก็พยายามต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ก็สวนหน้าบ้านนะคะ ก็พยายามปลูกมาสามปีตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เพิ่งตัดแต่งไปนะคะ ไซกลูเซียค่ะ นี่ก็เดี๋ยวสักพักคงจะแตกกลับมาดูแบบว่าเห็นใบเยอะกว่ากิ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีสนบอลนะคะ ปลูกแล้วนะคะ ตอนนี้กาบมะพร้าวหมดเดี๋ยวจะเอามาคลุมนะคะ ก็ต้นนี้ซื้อมานะคะ มันรู้สึกด้านหลังมันจะแบบว่าไม่ค่อยเต็มนะ เราก็เลยหันด้านที่มันดูฟูๆมาข้างหน้านะคะ อันนี้ซื้อมาเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็ตรงนี้ได้แดดแล้วนะ เดี๋ยวเขาน่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยต้นไซกลูเซียเนี่ยมันแบบว่าใหญ่มากแล้วมันก็คลุมที่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือได้แดดแล้วก็เลยเอาดอกไม้ชอบแดด เอ้ย ต้นไม้ชอบแดดนะคะ มาปลูกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะมีกุหลาบนี่ แต่ว่าเขายังบานไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเห็นเป็นตุ่มๆเต็มเลยเห็นไหมนี่ อันนี้ต้นกุหลาบเดวิดออสตินนะคะ เดสเดโมนาค่ะ นี่ค่ะกำลังออกเอ่อช่อใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นกุหลาบเป็นพวงนะคะ เห็นนะ ลองซูมได้ไหมเนี่ยค่ะ เห็นไหมมันออกเขียวๆเนาะ นี่ นี่ค่ะ แต่ว่าดอกเขาจะเป็นสีละมุนแบบนี้ อันนี้หอมมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กำลังจะเปิดนะคะ อันนี้บานแต่เมื่อวานแล้วค่ะ อันนี้กำลังจะเริ่มเปิดนะคะ แล้วก็มีต้นอื่นๆ เนี่ยค่ะ ใบ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พ่นยานะคะ ปล่อยเขาแบบว่าขึ้นเองนะคะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบว่าเราเขาโทรมแล้วก็ตัดแต่งนะคะ ริบใบออกหมดเลย แล้วก็ใบแตกใหม่ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ก็สูงเหมือนกันนะ ซุ้มนี้ทำไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะจะมีโรบนิดนึง วันก่อนเห็นว่ากิ่งเขาโน้มมานะคะ ตอนร่วงบานจนร่วงแล้วค่ะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ โรบ เดี๋ยวคงปล่อยให้เขาร่วงไปเลย เอ้ย โรยไปเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยจับกิ่งมัดเข้าไปใหม่ค่ะ เพราะว่าใบเขาไม่ได้ละ นี่เอามาห้อยไว้อย่างนี้แล้วกัน น้องโรบนะคะ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นิดนึงก็ได้ค่ะ เออ เดินไม่ได้ เดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่า ต้องเดินถอยออกมา ก็ฝั่งนี้นะคะจะมีต้นกุหลาบที่ปลูกไปวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนไปถึงกุหลาบนี่ค่ะไซปัตตเวียสวยมากๆเลยต้นนี้เราแนะนำนะใครที่ต้องการต้นไม้โตช้าแล้วก็เป็นพุ่มนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะใบเขียวไม่มีโรคไม่มีแมลงกินเลยค่ะ แล้วก็ดอกเขาจะให้ดอกสีชมพูแบบนี้ นี่ น่ารักมาก ดอกคล้ายๆสีชมพูปัตตเวียนะ เพราะว่ามันชื่อไซปัตตเวีย นี่ค่ะ ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่ สวยมากๆค่ะ นี่เป็นพุ่ม อันนี้ลงดิน ต้นนี้เราซื้อตั้งแต่ต้นใหญ่มาเลยนะคะ เขาก็จะเลยจะดูโตกว่าเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กุหลาบที่ปลูก ข้างหน้า ความจริงมันมีสีชมพูด้วยนะ แต่ตอนนี้ ต้นเข็มสีชมพูนะคะ ที่เห็นเป็นพุ่มอย่างเงี้ย มันยังไม่ออกนะคะ ตอนนี้เขาแบบว่าน่าจะแบบว่าปรับตัวเพราะว่าเราซื้อมานานมากแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ในกระถางเกือบตาย แล้วก็เอามาลงดินแล้วเขาก็กำลังแบบ ขอคิดวิเคราะห์แยกแยะ <laughs> ในการอยู่บ้านใหม่นิดนึง คือแบบว่าน่าจะปรับตัวอยู่นะคะ แต่ว่าเขายังดูแบบว่าเหมือนจะเห็นใบแตกใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็มันจะมีเข็มแบบนี้นะคะ เข็มสีแดง เศรษฐีนะคะ เข็มเศรษฐีแดงมันจะมีต้น อันนี้ต้นใหม่สองต้นใช่ไหม แล้วต้นเก่ามันไม่ค่อยสวยเราย้ายมาไว้ข้างหลัง ตรงนี้ก็คือเริ่มเห็นแล้วว่าใบเขาเริ่มกลับมาแล้วนะคะ มีสีเขียวขึ้นมาบ้าง ตอนนี้ คือแบบ ตอนแรกใบมันไม่มีเลยแล้วแบบเหลืองเงี้ย แล้วเราก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็อันนี้น่าจะดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะได้ดูกุหลาบไหมวันนี้กลับมาอีกนิดนึง นี่ค่ะกุหลาบ เราไม่ทราบสายพันธุ์นะคะ ของเอกะ เดี๋ยวต้องไปถามเขาก่อนว่าชื่อพันธุ์อะไร น่ารักดีค่ะ รับวาเลนไทน์เลยปลูกวันวาเลนไทน์ไหนๆก็มีกุหลาบสีแดงพอดี แม่ก็ชอบสีแดงนะคะ ก็ปลูกให้แม่ แล้วก็ด้านหลังนี่ค่ะ สนสนเลมอน สีเขียวเลมอนน่ารักมาก คือสนเนี้ย คือเราไม่เคยปลูกนะ เราจะลองปลูกลงดินตรงนี้ดู แต่ถ้าเขาดูไม่ไหว เดี๋ยวเราจะรีบเอาขึ้นมา แต่เราคิดว่าสนน่ะ ถ้าได้แดดแล้วก็ได้น้ำเขาอยู่ได้ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ปรับปรุงมาใหม่ให้ให้ปลูกในไทยได้หรือยังนะคะ ก็ลองดูค่ะ เพราะว่าตรงนี้แดดได้แค่ครึ่งวันนะคะ ไม่ร้อนมาก ก็จะได้แดดตรงเนี้ย ตอนนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวสักหลังเที่ยงก็ไม่ได้ละ ตอนนี้มันประมาณน่าจะสิบโมงกว่าแล้วค่ะ นี่ก็ปลูกเป็นแนวเลยนะคะ ไอตัว กุหลาบนะคะ อันนี้ก็เคยปลูกไอต้น ชาลีแดงยังอยู่นะคะ อยู่ข้างหลังยังรอดอยู่บ้างนะคะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ อันไหนรอดก็อยู่ อันไหนไม่รอดก็ปล่อยไปเลยค่ะ อันนี้ช้อนเงินช้อนทองค่ะ เดี๋ยวต้องมา <laughs> ตัดแต่ง ตอนแรกมันเป็นทรงกลมๆ ตอนนี้เริ่มไม่กลมละ เริ่มจะเป็นลูกบอลละค่ะ ด้านหลังก็จะมีมาลูลีนะคะ ที่เราตัดแต่งแล้วก็ติดกำแพงนะคะ อ๋อ แล้วก็อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ไซ เอ่อไซชมพู่ออสเตรเลียคราวที่แล้วตัดแต่งเป็นทรง lollipop เห็นไหม ตอนนี้เขาแตกกลับมาใหม่แล้วค่ะ คือเราไม่กลัวการตัดแต่งเลยนะ เวลาเราตัดต้นไม้ทีก็คือตัดหนักมากหลายคนจะทราบนะคะ ที่ติดตาม น้องโรบผู้น่าสงสารค่ะนี่ <laughs> มีมดอะแต่ก็ไม่เป็นไรเขาเนี่ย มีช่อออกมานะ เนี่ย ช่อ แล้วก็ดอกนี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคงตัดแต่งใหม่หมดเลย แล้วก็แบบจะตัดต่ำลงมานิดนึงให้เขาเริ่มใหม่นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านล่างตรงนี้ก็จะมีหัวใจสีม่วงที่เพิ่งปลูกไป แล้วก็สกาโบล่า สกาโบล่าตรงนี้ตอนแรกเราปลูกไปสองต้นแล้วเราออกไปต้นหนึ่งนะ เพราะว่าอีกต้นหนึ่งเขาดูไม่ค่อย happy เขาดูเหี่ยว เราก็เลยเอาออก เอาไปแบบว่า nurse ใหม่ให้เขากลับมาสวยก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเอง <laughs> นี่ค่ะสกาโบล่าสีชมพู เขาก็ happy ตรงนี้นะคะ เพราะว่าได้แดดเลย แล้วก็มีสนบอลแล้วก็สนเลมอนอีกต้นหนึ่งค่ะ เมื่อกี้เอาต้นคาเมเลียออกนะคะ ไปใส่กระถางแล้ว เพราะว่าเขาดูไม่ happy ตรงนี้เดี๋ยวลองเอาไปเลี้ยงก่อน แล้วก็ให้เขาแตกกลับมา แล้วก็อาจจะเลี้ยงในกระถางไปเลย หรือว่าอาจจะลงดินที่อื่นยังไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเวอร์บีน่านะคะ ที่ปลูกไม่ได้ปลูกนะ เอาแค่กระถางวางลงไปเลยค่ะ เล่นง่ายมากตรงนี้เพราะว่า มันสวยอยู่แล้วเนี่ยค่ะ วางปุ๊บสวยปั๊บเดี๋ยวให้ดูสีใกล้ๆสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นสีนี้นะคะ นี่ สวยมาก อันนี้แดดกำลังแรง นี่ค่ะ ตัวต้นคาเมเลียเมื่อกี้เอาไปใส่กระถางแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ ในระเบียงของแม่แล้วค่ะ ไปดูกัน ระเบียงของแม่ตอนเช้าก็จะสวยนิดนึงนะคะ เพิ่งปลูกต้นไม้ไปเยอะเหมือนกัน นี่ค่ะ คาเมเลีย เอามาวางไว้ตรงนี้ให้แม่เขาดูแลของเขาเองเลย แล้วก็โซนนี้ก็คือเป็นโซนที่เพิ่งปลูกต้นไม้กระถางไปนะคะอ๋อมันมีต้น เคสเนาะเผื่อใครอยากเห็นกุหลาบ จะมีน้องเคสที่เขาแบบว่า เออ เขาเรียกอะไรจะบานแล้วอะวันนั้นอะ เดี๋ยวขอกลับมาดูหน่อยวันนี้เป็นไงมั่ง นี่ค่ะ ปึ๊บ กิ่งก็ไม่ค่อย <laughs> กิ่งก็ เนี่ยค่ะโน้มไปโน้มโอ้ตอนเช้าสวยมากๆเลยเห็นไหม นี่ออกแดดนิดนึง นี่ค่ะ ยังบานไม่เต็มที่นะเดี๋ยวนะ นี่สวย นี่ค่ะเป็นกลีบแบบอย่างนี้เลยเคสเป็นกุหลาบเจ้าสาวนะคะ สวยมากขอดมหน่อย อืมหอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบที่สวนสวยๆของแม่เป็นตอนจบละกัน พร้อมกับเฟื่องฟ้าด้านบนนะคะ ช่วงนี้สวนไหนสวยก็จะเห็นบ่อยหน่อยนะคะ ส่วนที่ไม่สวยเราจะไม่ค่อยโชว์นะ เพราะว่าหมดกำลังใจ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ